สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาพบกับ Pimmy Freestyle อีกแล้วนะคะ วันนี้พิมจะพามาเที่ยวมาชมผักตำแยฝรั่งในที่ทำงานค่ะ แล้วพิมจะบอกวิธีแก้ทำยังไงให้หายเจ็บและคันถ้าโดนต้นตำแยค่ะ และจะพาไปชม Maplewood Cottage ด้านในค่ะ ตอนนี้คือช่วงพักเที่ยง พิมเลยถือโอกาสถ่ายคลิปไปในตัวเลยค่ะ พอดีพิมเห็นผักตัวนี้พิมก็เลยคิดได้ว่าพี่ๆใน YouTube เคยบอกว่ามันกินได้ เห็นพี่ๆเขาเอาไปทำกับข้าวเอาไปผัดเห็นน่ากินดีค่ะ แต่พิมไม่ได้เก็บนะคะวันนี้เพราะว่ามันอยู่ที่ทำงานค่ะ เห็นพี่ๆเขาบอกว่ากินได้อร่อยด้วย เดี๋ยวพิมต้องลองแล้วค่ะ ตั้งแต่ทำ YouTube มาได้ความรู้เพิ่มเลยค่ะ อะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้รู้ค่ะ ต้องขอบคุณพี่ๆที่เขาเอามาแชร์ด้วยนะคะ และนี่คือต้นตำแยฝรั่งค่ะ ตำแยฝรั่งเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ มีสรรพคุณเป็นยาระบายค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ไม่ใช่ป่านะคะ อันนี้คือที่ทำงานค่ะ อันนี้ พอดีวันนี้มาทำงานที่กระท่อม ก็เลยมาเห็นผักตัวนี้ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู เผื่อใครไม่รู้จักผักตำแยฝรั่ง เนี่ยค่ะ แต่ถ้าโดนแล้วจะคันมากเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ นู้นเต็มยาวไปหมดเลยค่ะ ฝั่งนู้น เห็นไหมคะ พิมจะให้ดู อ้อมๆโห พิมต้องใส่ถุงมือเพราะว่ามันคันค่ะ โดนไม่ได้ พอดีพิมเพิ่งรู้มาค่ะ ว่าถ้าโดนตัวนี้ สมมุติว่าโดนตัวนี้ค่ะ มันจะคันมาก แล้วจะเอาอะไรแก้ เดี๋ยวพิมพาไปดูต้นที่ใช้แก้เนี่ยค่ะ มันจะเกิดใกล้ๆกัน คือต้นนี้ พิมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร แต่ตัวนี้ขยี้ขยี้ขยี้เสร็จแล้วก็เอามาทา มันจะหายเลยค่ะ เห็นไหมคะ พิมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง มันจะเกิดใกล้ๆกันนะคะ พิมเพิ่งรู้ว่าอ๋อถ้าโดนตัวนี้ เราสามารถเอาตัวนี้แก้ได้ แต่พิมพาไปดู เห็นไหม แปลกนะคะ ธรรมชาติ ถึงเขาบอกว่าเกิดมาคู่กันเห็นไหมคะ เห็นไหมโอ้โอ้นั่นพิมพ์โดนเข้าแล้ว โอ้ย เดี๋ยวต้องเอาไป ขยี้ขยี้ใส่แล้วค่ะ โอ้ย คัน โอ้ย เจ็บ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ <laughs> คันมากโอ้ย พิมพ์แพ้ด้วย นี่เห็นไหมครับ เนี่ยตัวเนี้ย เอามาขยี้ขยี้ขยี้ เอาใบมาอย่างเงี้ย แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ เดี๋ยวพิมพ์จะไปทำให้ดู ไปโดน แล้วก็ขยี้ขยี้ใส่ อ๋อ พิมพ์ไม่มั่นใจว่าตัวนี้ใช่ผักไหมคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ ช่วยบอกพิมพ์หน่อยได้ไหมคะ ตัวนี้ จะให้ดู สวยมากเลย ดูก้านมัน แต่พิมพ์ไม่รู้ว่าใช่ผักไหม นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหม นู่นยาวไปฝั่งนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปแก้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ไหวแล้ว <laughs> คัน ยิบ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 เลย เดี๋ยว
อาการของมันคือจะเจ็บๆคันๆค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาดูรอบๆนะคะ อันนี้คือกำแพงน่าจะหลายร้อยปีแล้วล่ะค่ะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็น hot tub อันนี้คือ Maplewood Cottage ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้
กระท่อมนี้สามารถพักได้6คนค่ะ เหมาะสำหรับปาร์ตี้ค่ะ เพราะว่ามันจะมีห้องครัวที่ใหญ่มาก อันนี้คือห้องครัวค่ะ สามารถนำอาหารมาทำทานเองได้ค่ะ ส่วนอาหารเช้าสามารถไปทานได้ที่โรงแรมค่ะ ส่วนทางนี้คือห้องรับแขกค่ะ ในกระท่อมนี้จะมีทั้งหมด3ห้องนอนค่ะ แต่ถ้าไม่อยากนอนเตียงเดียวกันก็จะมีเตียงแยกให้ด้วย2เตียงค่ะ สไตล์การตกแต่งก็จะอยู่ในแบบของคอตเทจค่ะ แล้วมี2ห้องน้ำค่ะ พิมพ์ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาชมและให้กำลังใจพิมพ์ ถ้าเพื่อนๆชอบพิมพ์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ